วันนี้น้องต้นอ้อก็จะมารำแปดหมื่นซับนะคะ แล้วก็เนื่องในวันเกิดคล้ายวันเกิดน้องสมายด้วยนะคะ
สมายสมายธรรมดาสมาย
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังคุณแม่ไปนะคะเนาะ อ่ามันจะขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ถ้าใครอะไรก็สั่งมาได้นะคะ คุณมาลีให้หนูจะพลังบวกมาโอเค stop ไว้เลย
stop ไว้แล้ว
แล้วเฟิร์นอย่าเอาอย่าโทรศัพท์ออกห่างนี่นะ เดี๋ยวมันจะหลุดบลูทูธมันจะหลุด
เดี๋ยวสักครู่นะ
หนูจะได้เห็นมาต้นอ้อรำสักทีเพราะไม่เคยเห็นรำตรงนี้
เป็นตะเพงนะบอสเจ้ากะ
อุ้ยบอสคอยสวย
บอสเจ้านี่เราเราบริการลูกน้องเรานั้นเราเป็นตะเพงเราเป็นกันเองเลย
เป็น แพง แม่พีแม่แม่ถ่ายคลิปไหมนี่
นุ่นจากกล้องแม่ตั้งอยู่เดี๋ยวให้แม่ถ่ายให้ก็ได้
อ๋อเออหนูจะหนูจะวานแม่นะ
ได้ได้เพราะว่ากล้องแม่ตั้งได้อยู่
ก็กดปุ่มสีแดงแล้วให้หนูให้หนูเริ่มอันนี้แม่ก็ค่อย
เดี๋ยวนี้แม่ดูฮะ
เอาตั้งแต่ต้นไหว้หรือเปล่า หรือว่าเอาตอนรำ
เอาทุกตอน
ไปเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะไปตัดเอง
เอาตอนไหว้แล้วก็ stop ไว้ก่อนแล้วก็มาเอาตอนรำเนาะ
ไม่ต้อง
ได้ค่ะได้หรือไม่แม่ก็ถ่ายยาวไปเลยก็ได้
ถ้าถ้า stop มาตรงนี้ใช่ไหม
แม่พีไม่ต้อง stop เลยเดี๋ยวแกไปตัดเอายาวเลย ยาวเลย
ยาวเลยเดี๋ยวหนูจะตัดต่อเอง
เดี๋ยวเพื่อนจะไม่ได้อะไรเขายาวเลยแม่พีเดี๋ยวไปกดผิดกดผิดกดทุก
ไปกดหยุด
รุ่นเราแล้วด้วย
รุ่นไหนคะคุณ
รุ่นเรา
คุณบอกรุ่นเรา
รุ่นเราแล้วด้วย
ไหน
เดี๋ยวเขาจะไม่
ได้เงยหน้าเลย
เดี๋ยวเขาจะไม่ได้รูปได้เลิกซะแม่พียาว
เดี๋ยวหนูช่วยมันร้อนว่ะ
มันร้อน
รุ่นนี้แล้ว
คิดดูคนมันไร้ความสามารถขนาดไหนจุดธูปยังไม่เสร็จ
ขอประทานโทษ
มันอันนั้นค่ะมันลุ่ม
แล้วพี่ก็ถ่ายไว้เป็นพยานด้วยว่าจุดธูปมิด ลมแรง
คนมันไม่มีไฟรุ่นนี้ละ
อะไรแก
รุ่นเราละมันไม่มีไฟเปล่า
เนาะใช่ค่ะใช่ใช่
ติ๋วนี่พูดต้องเงยหน้ามองเนี่ยรุ่นเรา
ไม่บอสยังบอสยังพอได้ค่ะ
รุ่นไหนคะคุณ
บอสยังพอได้พี่ไม่พี่หมายถึงรุ่นพี่ขึ้นไปค่ะ
รุ่นเดียวกันค่ะเรา
ขออภัยนะ
เจนเดียวกันค่ะเจนเดียวกัน
ใช่ใช่งั้นขอไอ้ที่พูดไปเนี่ยไม่ใช่ละแม่พี่เดี๋ยวไอ้เราก็นึกว่าหยุดก็คือถ่าย <laughs> ยุ่งเลย
ที่ไหนได้ยังไม่ได้กด
ยังไม่ได้กด
เอา
บ่อยครั้งที่เราลืม
เมื่อวานนี้นะกำลังถ่าย stop ไว้ก่อนไปถ่าย
ไม่ต่อเลย
ไม่ต่อเลย
นี่แหละ
คือยังไม่กด stop
นี่แหละ
จะติดก็ติดจ้ามาดาม
ครบเก้าไหมคะ
รักนะคะ
พี่กีครบเก้าไหมของ
ครบลงพี่
อ๋อครบพอดี
พอดี เกินดอกหนึ่ง
เอามา ถ้าเกินเอามา
แล้วถ้าเกิดเราเราวนนี่กี่ดอกอะ
กี่ไม่รู้อ่ะใครบอกให้ทำไงกี่ก็ทำงั้นอ่ะ
อ่า
เป็นคนว่านอนสอนง่าย
พี่ติวนี่ดูให้ยายหน่อย
โอเคโอเค
ยายไปเอา power bank ก่อน
โอเค
เป็นคนไม่ดื้อไม่สน
เอาของพี่ก่อนก็ได้ จะหมดเหรอ
ไหน
อยู่ในเป๋า
เราเป็นคนว่านอนสอนง่าย
จะหมดเหรอ
แม่ติ๋วระวัง
หมดแล้ว
เราไม่ดื้อไม่สน
อ่ะอ่ะ
นี่คุณให้ใครอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา
ฮะอันนี้มัน
แต่ไอ้นี่รู้เข้ากันไม่ได้
มัน
เกินค่ะ
เออ ก็ใช่ไง
อ่ะเดี๋ยวดูให้ดูให้ดูให้
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอดอกอ้อลำพี่ พี่เปิดเลยเด้อ
อ่ากดตรงไหนเดี๋ยวไม่เปิดเดี๋ยวแม่พีมาดู
อะไรยายยายจะไปไหน
เดี๋ยวเกิด
ก็จะเข้าไปเอา power bank แต่ดอกอ้อเขาไหว้ไม่ไม่ไม่ต้องเปิดเนาะไม่ต้องปิดเนาะให้เขาไหว้
เปิดเลยเออ
ไม่เดี๋ยวจะตบตรงไหนจะตบ
เอาให้แน่นะ
บ่ได้เป็นอย่างเลยได้นะชิ
ไม่ใช่เดี๋ยวของเขาไม่ได้เปิดเดี๋ยวยุ่งเลยมันไม่เห็นเนี่ย
ยายปิดตรงนี้
โอเค
แล้วพอดอกอ้อมาลำให้จะเปิดตรงนี้นะคะ
จ้ะเดี๋ยวค่อยทำให้ไป
โอ้
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะชัยยะยศสุวรรณ ราชานาคามหาลาภัง ปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณ ราชานาคามหาลาภัง ปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณ ราชานาคามหาลาภัง ปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
แตงโม
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษา ขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาคู่พร้อมดอกคำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูง ท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยองสอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮีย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  เฮีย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  เฮีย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 